บ้านของคุณบ๊วยค่ะ บ๊วยเปิดในเรื่องของหัวใจรักครั้งใหม่จะไม่แต่งงานและมีลูกอีก คลายกังวลหายห่วงเลยทีเดียวค่ะสำหรับบ๊วยที่หัวเราะร่ากลางรายการแซะที่อมรินทร์ทีวี ที่สองพิธีกรอย่างบุ๋มปนัดดาและอั๋นภูวนาถเผยว่าตำรวจจับคนร้ายที่ทุยร้านใหม่ได้แล้ว ซึ่งเป็นคนที่อยู่แถวนั้น มีพฤติกรรมที่แปลกๆ เบื้องต้นไม่ได้มีค่าเสียหายใดๆ เชื่อว่าเป็นการมาดูลาดเลา ตอนนี้ก็จ้างรปภ.ดูแลร้านแล้ว ส่วนในเรื่องความรักตั้งโจทย์ว่าจะไม่แต่งงานและมีลูกอีก โดยหนุ่มบ๊วยบอกว่าเรื่องความรักนะครับ ผมตั้งโจทย์ไว้ว่า 1 ผมไม่แต่งงานใหม่ เพราะผมแต่งงานแล้ว ผมไม่มีลูก เพราะว่าผมมีแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถดูแลเขาได้ หรือส่งเสียเขาได้ เพราะว่าผมมีครอบครัวที่ต้องดูแล พ่อแม่พี่น้องผมดูแลหมดเลย มิฉะนั้นใครที่เข้าหลักเกณฑ์อันนี้ผมโอเค แล้วก็ต้องน่ารักนิสัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เข้าหลักเกณฑ์ที่ผมว่าก็ถือว่าโอเค พร้อมกันนี้หนุ่มบ๊วยยังเปิดเผยให้ได้เห็นนะคะ เป็นการโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวลูกชายที่มองเห็นแล้วมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ